สวัสดีครับผมพอดีเพิ่งตัดหญ้าโซนนี้เสร็จเป็นโซนไม้ผลที่อยู่ด้านบนนะครับปลูกบนที่เนินสูงก็เป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของสวนที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับคลิปนี้ไม่ได้มาโชว์ความสวยงามเท่านั้นนะครับจะพาทุกท่านมาสังเกตต้นไม้ในสวนซึ่งมันมีสิ่งผิดปกติอยู่นะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอเรื่องอ่าต้นไม้ที่มันโยกแล้วมันแคระแกร็นวิธีแก้ไขก็แค่ปักไม้นะครับแต่คลิปนี้ลองสังเกตดีๆนะครับต้นไม้บางต้นที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันจะมียอดที่แตกออกใหม่ที่ผิดปกติเหมือนต้นนี้เลยเห็นไหมครับยอดจะมีสีเหลืองผิดปกติใบเล็กซึ่งแตกต่างกับยอดใหม่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติยอดอ่อนตามธรรมชาตินั่นก็คือมันจะมีสีเขียวปนแบบนี้นะครับนี่คือยอดของไม้ผลที่ปกตินะครับมันต้องมีสีเขียวอ่อนแบบนี้แต่ถ้าผิดปกติแบบนี้เหมือนภาพที่ผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับภาพฝั่งซ้าย คือยอดที่ปกติของการเจริญเติบโตของพืชส่วนภาพที่อยู่ด้านขวาเนี่ยคือยอดที่ไม่ปกติแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมอธิบายเรื่องธาตุอาหารพืชก็น่าจะพอรู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรกับไม้ผลต้นนี้นะครับเหตุผลง่ายๆก็คือการที่พืชขาดอะไรสักอย่างหรือมีอะไรเกินมาเนี่ยมันจะแสดงออกที่ใบ ใบแก่ก่อนกับใบอ่อนหรือยอดนะครับนั่นแสดงว่ายอดในลักษณะนี้เนี่ยมันขาดหรือเกินจุลธาตุนะครับเพราะมันแสดงอาการที่ใบอ่อนและที่สำคัญมันขาดธาตุที่เคลื่อนที่ไม่ได้ในพืชนะครับไม่เคลื่อนที่ในพืชนั่นเองดินตรงนี้เป็นดินหินนะครับ มันจะมีพวกเหล็กบางทีผมขุดดูยังเห็นก้อนแร่เหล็กอยู่และก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับผมสันนิษฐานก่อนเลยดินตรงนี้มีสภาวะเป็นกรดครับเพราะว่าระบบรากเสียหายมันจะแสดงออกที่ยอดโดยเฉพาะยอดอ่อนเนี่ยแสดงว่าจุลธาตุบางตัวเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกมาเยอะเพราะว่ามันไม่เคลื่อนที่ในพืชมันจึงแสดงอาการที่ยอดอ่อนวิธีแก้ของผมง่ายๆก็คือไปเอาขี้เถ้าจากเตาไฟมาหนึ่งกิโลครับแล้วก็หว่านรอบโคนต้นจบเลยทำแบบนี้เป็นบางจุดบางต้นนะครับเพราะว่าที่สวนผมเนี่ยผมจะเน้นดูแลเป็นต้นๆไปเลยเพราะว่าดินถึงค่า พี เอช เราจะวัดได้แต่ละจุดมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่ใต้ดินเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะครับที่เห็นลักษณะอาการแบบนี้ของยอดแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปมันมันเกิดจากสองกรณีก็คือหนึ่งละดินมีความเป็นกรดการที่ดินมีความเป็นกรดจะทำให้พวกจุลธาตุโดยเฉพาะเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยมันถูกปลดปล่อยออกมาเยอะมันละลายออกมาได้เยอะนะครับก็รู้อยู่แล้วว่ากรดเนี่ยมันไปละลายพวกเหล็กนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนที่มีน้ำขังชื้นแฉะแบบนี้นะครับมันจึงทำให้ไปทำลายระบบรากนิดหน่อยนะครับอันนี้อาการแค่นิดหน่อยทำให้แสดงออกที่ยอดนั่นเองนะครับ วิธีแก้ความเป็นกรดของดินแบบบ้านๆของผมก็คือเอาขี้เถ้านี่แหละไปหว่านรอบเลยถามว่าวันสองวันกลับมาดูมันหายไหมไม่หายครับมันไม่ใช่ยาวิเศษแต่ว่ามันจะค่อยๆปรับสภาพ พี เอช ของดินบริเวณนั้นให้กระเตื้องจากความเป็นกรดแก่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นกรดอ่อนผมจะทำแบบนี้ทุกเดือนครับในช่วงหน้าฝนก็ไล่สังเกตดูแต่ละต้นไม่ต้องไปฉีดพ่นฮอร์โมนไม่ต้องไปฉีดพ่นอะไรเสริมทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผมทำเกษตรแบบง่ายๆ ก็แก้ไขบางจุดแบบนี้แหละลองไปสังเกตในสวนของท่านดูนะครับเผื่อเจอแบบนี้ก็อาจจะมีวิธีแก้ไขที่นอกเหนือจากนี้นะครับแต่ที่ผมเคยทำมาเนี่ยผมทำแบบง่ายๆแล้วมันก็หายจริงครับแต่มันต้องใช้เวลาแต่ที่แน่ๆก็คือขี้เถ้าเนี่ยมีความเป็นด่างเหมือนปูนขาวนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันจะมีพวกคาร์บอนแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมประมาณนี้แหละแถมยังป้องกันแมลงได้อีกด้วยนะครับมันจะช่วยปรับสภาพ พี เอช ของดินบริเวณนั้นคือแก้ไขเป็นจุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าจะมาไถพรวนใหม่เนี่ยมันก็วางระบบน้ำทั้งหมดแล้วผมเลยใช้วิธีง่ายๆบ้านๆแบบนี้แหละแต่มันก็ได้ผลจริงนะครับในระยะยาวนะไม่ใช่เห็นผลวันสองวันแต่เป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนนะครับแบบประหยัดด้วยใช้ขี้เถ้าแค่หนึ่งกิโลโรยรอบโคนต้นจบเลยก็ลองสังเกตต้นไม้ในสวนของเราดูนะครับมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าทำไมมันแคระแกร็นยอดผิดปกติแทนที่ยอดออกใหม่เนี่ยมันจะมีสีเขียวเหมือนยอดอ่อนทั่วไปแต่กลับมีสีเหลืองแบบนี้แสดงว่าระบบรากเริ่มมีปัญหาหรือไม่ก็พวกจุลธาตุอย่างเช่นเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยมันขาดหรือมันเกินถ้ามันเกินแสดงว่าดินเป็นกรดถ้ามันขาดแสดงว่าดินเป็นด่างแค่นั้นเองครับผมขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ